อาปราสาทตาเมือนธมอยู่ไหน สุรินทร์สุรินทร์นะอยู่ชายแดน แต่คุณแหวก Google Map ดูเดี๋ยวนี้เลย มันอยู่ในชายแดนไทยชัดเจน ไม่ได้คร่อมเส้นเขตแดนด้วย อยู่ในเขตแดนพระราชอาณาจักรไทยชัดเจน ห่างจากสันปันน้ำ และสถานที่ท่องเที่ยวนี้ไม่ว่าจะในวิกิพีเดียหรือสื่อไหนก็ระบุไว้ชัดเจนว่าเป็นพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ราชอาณาจักรไทย ปรากฏว่าวันนี้เฮ้ยรัฐมนตรีกลาโหมไม่รู้เชื้อชาติอะไรสัญชาติอะไรเนี่ยประกาศให้ทหารไทยถอยไว้ออกจากปราสาทตาเมือนธมนี่ไม่ใช่หนแรกนะใช่ไหมนี่ไม่ใช่หนแรกนะซึ่งที่ผมบอกไงไม่แปลกใจหรอกไปดูซิว่าตอนนี้เราเลี้ยงรัฐบาลโจรในทำเนียบผมถามว่ารัฐบาลโจรในทำเนียบเนี่ยบริหารโดยโจรนอกทำเนียบใช่หรือไม่โจรนอกทำเนียบครอบงำแทรกแซงบริหารรัฐบาลโจรในทำเนียบมันถึงได้ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนอกจากความต่ำตมเสียหายหนี้สินของประเทศชาติรวมกระทั่งถึงเอาทรัพยากรของชาติทุกอย่างโอกาสของชาติทุกอย่างไปขายไปสืบสาวราวเรื่องดูสาแหลกมันเลยว่ามันเป็นญาติกันงั้นวันนี้ก็พิสูจน์อีกแล้วว่าเฮ้ยแผ่นดินไทยเขตแดนไทยเขมรขึ้นมาร้องเพลงชาติได้ทหารเขมรขึ้นมาข่มขู่ยั่วยุสารพัดทั้งประชาชนยั่วยุทหารไทยได้แต่รัฐมนตรีกลาโหมไทยบอกว่าให้ทหารไทยอดทนถอยกำลังออกมาจากปราสาทตาเมือนธมขอโทษเถอะขอยืมกรวยจราจรสักอันได้ไหมเออช่วยแห่กันออกไปหน้ากระทรวงกลาโหมอ่ะนะเอาให้รัฐมนตรีกลาโหมแล้วขอดูหน่อยเหอะว่าสัญชาติในพาสปอร์ตสัญชาติในบัตรประชาชนน่ะมันสัญชาติอะไรสิ่งที่เขาทำเนี่ยเหมือน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ครับและเหมือนเมื่อครั้งที่เราเสียปราสาทพระวิหารคือหลักฐานทางกฎหมายเนี่ยมันเป็นของประเทศไทยอยู่แล้วแต่รัฐบาลโจรกำลังสร้าง digital footprint คือหลักฐานให้เขมรเนี่ยแคปเอาไปเป็นสารตั้งต้นในการเรียกร้องต่อองค์กรระหว่างประเทศใดๆก็ตามว่านี่ไงไทยยังยอมรับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ยอมรับว่ามันมีแผนที่ที่ไม่ตรงกันซึ่งมันไม่จริงเพราะแผนที่มีฉบับเดียวที่ถูกต้องคือแผนที่ของไทยของสยามกับฝรั่งเศสพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ส่วนแผนที่มโนแมปแผนที่ผีบอก สองพันห้าร้อยสิบห้า ของไอ้ลอนนอนเป็นแผนที่ซึ่งไม่มีตัวตนทางกฎหมายแต่การที่ออกมายืนทุกวันวะเนี่ยหรือแม้แต่วันที่เราไปรอยัลออคิดเชอราตันก็มีการประชุมเรื่อง เอ็ม โอ ยู แปลว่านี่ไงเราเป็นเขมรเราก็แคปข่าวนี้ข้อมูลนี้คลิปนี้นี่ไงรัฐบาลไทยยอมรับว่ามี เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู ยอมรับว่ามันมีแผนที่ซึ่งไม่ตรงกันสองแผ่นอ้าวส่งให้ศาลตัดสินหน่อยแล้วกันตอนนี้ปราสาทตาเมือนธมก็เหมือนกันนะสิ่งที่รัฐมนตรีกลาโหมถ้าสัญชาติไทยในพาสปอร์ตในบัตรประชาชนหน้าที่คือให้ทหารเนี่ยรักษาแนวชายเขตแดนของประเทศตามกฎหมายแค่นั้นฮะอย่างมากคือหนึ่งยิงเตือนสองยิงเตือนไม่ฟังก็ถือซะว่ามีเป้านิ่งให้ลองยิงแล้วกันก็ยิงไปเลย